โอเคอาจารย์สวัสดีอีกรอบนึงค่ะหนูอลิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหนูอลิสานะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเริ่ม
ค่ะ
คำถามเลยดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ค่ะได้
คำถามแรกนะคะก็คือว่าทำไมถึงตัดสินใจเรียนกับ Neo คะอาจารย์คะ
จริงๆเริ่มต้นก็คือทางโรงเรียนนะคะทางโรงเรียนได้
อืมค่ะ
แนะนำค่ะว่าเออน่าจะโรงเรียนภาษาอังกฤษนะแล้วก็มีแอปที่แบบเรียนง่ายสะดวกแล้วก็จะเรียนตอนไหนก็ได้แค่วันละ ครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงก็ได้ก็คือสามารถแบบเรียนได้ตลอดเวลาประมาณเนี้ยค่ะก็เลยเอ๊ะลองดูก็ได้ค่ะก็เลยลงเรียน
อืม ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะพอได้ลงเรียนแล้วเนี่ยเรียนยากไหมคะ
จริงๆก็ง่ายกว่าที่คิดไว้นิดนึงค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะระดับด้วยนะคะคิดว่าอย่างนั้นนะคะก็คือ step ความยากก็ขึ้นอยู่กับ เวลที่เราทดสอบได้ถูกไหมคะแล้วมันก็จะ up ไปเรื่อยๆทีนี้
อืม ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่า ที่คาดหวังไว้อะคือน่าจะยากกว่าแต่ว่าพอลงเรียนจริงๆแล้วก็คือ
อืม
ง่ายกว่าที่คิดไว้ค่ะก็คือมันก็ เขาเรียกว่ายังไงอะเสริมทักษะไปแต่ละด้านที่เราได้ test ตอนแรกอะค่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบโอเคมันเริ่มต้นจากง่ายก่อนนะแล้วค่อย
อืม
up step ไปมันก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
ค่อยๆไต่มันก็เลยดูแบบมันลื่นนะคะมันแบบมันลื่นไปได้เรื่อยๆประมาณนี้ค่ะ
อืม มัน smooth ไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพออาจารย์ได้ลงเรียนตรงเนี้ยค่ะ Neo เนี่ยช่วยเรื่องไหนได้บ้างคะอาจารย์คะที่อาจารย์รู้สึกว่าเออมันช่วยได้จริง
อืหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดก็คือการออกเสียงค่ะจากปกติคือว่าเราแทบจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมคะทีนี้
ๆอืม ค่ะ
แอปเนี่ยมันช่วยในการแบบออกเสียงเพราะว่าเหมือนกับตอนที่เรียนนะคะมันจะ ให้พูดให้เราฝึกพูดแบบพูดพูดย้ำๆซ้ำๆกลายเป็นว่าแบบในตอนครั้งแรกๆอาจจะผิดแต่พอมันวนให้พูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆมันก็เริ่มแบบ มั่นใจขึ้นแล้วก็กล้าพูดมากขึ้นใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรื่องการพูดก็ทำให้เราแบบกล้าพูดมากขึ้น
อืมค่ะ
ประมาณเนี้ย
ค่ะแล้วอาจารย์คิดว่า Neo เนี่ยค่ะดีกว่าแอปอื่นๆที่อาจารย์เคยใช้ไหมคะ
อืมจริงๆถ้าให้เปรียบเทียบคิดว่าใช้ง่ายกว่าค่ะหนึ่งเลยก็คือความสะดวกสบายในการเรียนนะคะไม่ว่าแบบ
อืม
จะอยู่ที่ไหนหรือว่าจะเรียนเวลาไหนเรียนตอนไหนแล้วแต่เราเลือกเรียนได้เลยแล้วก็ช่วงเวลามันค่อนข้างแบบ
ค่ะ
กว้างหรือเขาเรียกอะไรอ่ะ มันขยายเวลาให้เราได้เยอะกว่ามันไม่ได้กดดันว่าแบบเฮ้ยมีเวลาแค่2 วันนะ
ค่ะ
คุณจะต้องรีบทำนะคุณจะต้องรีบเรียนนะอะไรประมาณเนี้ยคือ
อืม
มันมีความยืดหยุ่นนะคะทำให้เราแบบขนาดเราทำงานอยู่หรือเราทำอย่างอื่นหรือเรามีภารกิจอื่นเราก็สามารถแบ่งเวลามาเรียนได้ตอนเราว่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่
อ๋อค่ะดีเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันสะดวกกว่า
ค่ะ ก็คือว่าแอปของเรานะคะก็มีความสะดวกสบายนะคะก็มีความยืดหยุ่นที่เหมาะสมกับผู้ใช้งานนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะงั้นอาจารย์ช่วยแนะนำนะคะให้เพื่อนๆนะคะมาเรียนNeo
ใช่
กับเราหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ก็อยากจะบอกว่าจริงๆลองดูค่ะลองเปิดใจกับแอป
ค่ะ
Neo ดูเพราะว่ามันสนุกกว่าที่ทุกคนคิดค่ะแล้วก็มันเรียนง่ายกว่าที่เราคิดว่าแบบเฮ้ยภาษาอังกฤษยากจังแต่จริงๆพอได้ลงเรียนจริงๆกับตัวเองก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสนุกกว่าที่คิดนะมันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นนะมันมีแบบหลายอย่างให้เราทำนะถ้าแบบไต่เวลก็จากพูดก็จะมีฟังมีเขียนมีไต่ระดับไปเรื่อยๆนะมันค่อยๆแบบ เอ้ยมันมีอย่างอื่นให้เราแบบเรียนรู้อีกอะค่ะรู้สึกว่ามันยังแบบสนุกได้อีกประมาณนี้ค่ะ
อืม ได้ ค่ะได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
เนี่ย ที่มาลองดูกัน
ได้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ